ก็สวัสดีครับผมสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกคนนะฮะวันนี้เราอยู่กับ PCX คันแดงนะฮะผม ประจำศูนย์ B-Quik สาขาเอสโซบางนานะฮะผม อยู่ประจำศูนย์นะฮะ เจ้าตัวไม่อยู่ครับเจ้าตัวไม่อยู่เจ้าตัวไปไหนไม่รู้ครับวันนี้เรามารีวิว PCX คันแดงนะครับผม คันนี้ก็เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ สิบเก้าเข้ายี่สิบ ปี สองพันสิบเก้า เข้ายี่สิบ นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันเลยนะฮะ อ่าของแต่งของเขานะครับผมโอ้ยมีอะไรไม่มากครับก็จะมีเป็น ล้อครับผม ล้อของอะไรเนี่ยโยโกครับล้อโยโกครับล้อดำโยโกครับขอบสิบเจ็ด มีจานครับผมไม่รู้ว่าจานของอะไรนะเจ้าตัวไม่อยู่ด้วย มีใส่เป็นน็อตไทเทมาครับผม ถ้าถามว่าจัดทรงสวยไหมผมว่าสวยนะครับ แล้วก็จะมีอ่าเป็นคิ้วคิ้วคาร์บอนครับผม ตัวนี้เป็นคิ้วคาร์บอนของ ของไอ้นี่ เบนซ์เบนซ์คาร์บอนครับเป็นของเบนซ์คาร์บอนครับผม ของเบนซ์คาร์บอนนะครับผม หรือว่าถ้าสนใจก็ลองเข้าไปเช็คดูใน Facebook หรือว่าเพจก็ได้ครับเป็นเบนซ์คาร์บอนครับ มาดูชุดบนครับชุดบนก็จะเป็นพวกอ่าก้านเบรกอะไรก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับผม ก็จะมีเป็นไล่น็อตไทเทเหมือนเดิมครับ ผมรู้สึกว่าเจ้าตัวเขาจะชอบเป็นสไตล์แบบไทเทครับเป็นแบบ แดงไทเทมากกว่าครับ ก็หน้าปัดเป็นติดฟิล์มมานะครับผมติดฟิล์มฟ้านะฮะ กันลงกันรอยก็ว่ากันไปครับผม ส่วนเบาะนะฮะเบาะมันเป็นเบาะอะไรวะเนี่ย เบาะอะไรวะ นี่เป็นเบาะอะไรครับผมตัวนี้
ด่านไงหน่อยหน่อยวัดด่าน
เป็นของน้อยไงเป็นของน้อยวัดด่านนะฮะ นี่ไม่มีเขียนอยู่วัดด่าน ยี่สิบสี่น่าจะเป็นซอยยี่สิบสี่หรือเปล่าวัดด่านยี่สิบสี่นะฮะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแต่งราคามาเท่าไหร่นะฮะ ซื้อมาเท่าไหร่ เรามาดูด้านหลังบ้างครับชุดหลังครับผม ชุดหลังก็จะเป็นอ่า เป็นคาร์บอนเหมือนเดิมครับผม เป็นคาร์บอนเหมือนเดิมครับตัวนี้จะเป็นอ่าเป็นแค่อะไรหุ้มหุ้มเป็นหุ้มผ้ามาครับผมหุ้มผ้าหุ้มผ้าคาร์บอน สวยครับผมงานสวยมากเลยครับงานเนียนเงาไก่ตาแตกครับผม เออเงาไก่ตาแตกเลย นี่ด้านล่างก็จะเป็น ก็จะมีเป็นพวกน็อตไทเทเหมือนเดิมครับผมก็จะเป็นโช้คเดิมนะฮะด้านหลังก็จะเป็น ล้อของโยโกสีดำเหมือนเดิมครับผม ตัวนี้ก็จะมีหมกในครับเขาเรียกหมกในมีหมกในนิดนึงให้ดูหน่อยครับหมกในครับ จะตัวเขาไปหมกมาครับ โดยรวมถ้าถามว่าคันนี้จัดทรงสวยไหมผมว่าก็ สวยดูดีครับผม ดูดีมากเลยครับ เจ้าของรถดูแลดีครับดูครับดำเงา แดงนี่เงาเลยครับ ส่วนข้างหน้านะข้างหน้าอ่าเป็นไฟติดเป็นตาของอะไรไม่รู้ไอ้มังกรเขาเรียกอะไรวะจำไม่ได้ นี้รู้สึกว่าเขามีบูท และบูทบูทล้อหน้าป่ะโอ้โหเงาวิบวับเลย ถ้าเป็นไทเทนี่สวยมากเลยเอาเป็นชอบโทนไทเทอยู่แล้ว บูทหน้าครับผม แล้วจะมี แค่นี้ครับโดยรวม โอ้ลืมชิวลืมชิวครับจะมีชิวเขาเรียกชิวน่าจะเป็น ชิวสี smoke หรือเปล่าหรือชิวสีอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นออก สีน้ำตาลน้ำตาล ตาล แบบ น้ำตาลใสๆครับ สวยดีครับผมคันนี้ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอกราบลาแค่นี้ครับไม่มีอะไรรีวิว เห็นรถน้องอยู่สาขา จอดไว้ก็เลยมาลองรีวิวดูครับ เห็นว่าจัดทรงมาสวยดีของแต่งไม่เยอะครับแต่แรงแน่นอนเฮ้ย โอเคครับก็กราบสวัสดีครับผมแค่นี้ครับผม ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม แล้วก็กดถูกใจให้ผมด้วยนะฮะ กับจันทรากระทะซิ่งครับผม